แรงงานต่างด้าวชาวพม่าที่ทะลักเข้ามาเพื่อขายแรงงานในประเทศไทยด้านชายแดนจังหวัดระนองมีทั้งเข้าเมืองอย่างถูกกฎหมายแต่ยังมีอีกมากที่แรงงานเหล่านี้หลบหนีเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายและกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่รัฐจะต้องดำเนินการป้องกันและปราบปรามโดยได้มอบหมายให้หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 สกัดกั้นแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาทำผิดกฎหมายทั้งคดีอาชญากรรมรวมไปถึงคดียาเสพติดรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่ 4 ส่วนแยก 1 พันเอกกันตพลเจริญพรบอกว่าแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้าประเทศไทยทางจังหวัดระนองมีอยู่ 2 กลุ่มคือกลุ่มชาวโรฮิงญาและแรงงานต่างด้าวที่มีกลุ่มนายหน้าพาเข้ามา
ครับสำหรับแรงงานต่างด้าวในจังหวัดระนองเนี่ย มีอยู่2กลุ่มนะฮะกลุ่มหนึ่งคือชาวพม่า ที่หลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย อีกกลุ่มหนึ่งคือ แรงงานต่างด้าว ที่อพยพมาทางทะเลเป็นชาวโรฮิงญา มี2กลุ่มหลักๆกลุ่มแรกกลุ่มที่มาจากเป็นชาวพม่าเนี่ยส่วนหนึ่งก็เข้ามาถูกต้องอีกส่วนหนึ่งก็หลบหนีเข้ามา ค้าแรงงานก็มีกลุ่มนายหน้ากลุ่มผู้ค้าแรงงานต่างๆพาเข้ามา ทางเราก็พยายามสกัดกั้น ไม่ให้ แรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เข้ามาเพิ่มเติม มากขึ้น โดยพยายาม ตรวจสอบ โดยทั้งจัดกำลังของชาวบ้านที่เอาไปเป็นกำลังประชาชน ในสังกัดของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 สู่แยก 1 ดูแลเป็นหูเป็นตาให้เรา ก็จะสามารถมาได้ทั้งทางบกและทางน้ำ นะครับอันนี้ก็เราพยายามสกัดกั้นไว้ให้เขาเข้ามา
ข้อมูลล่าสุดจากสำนักบริหารแรงงานต่างด้าวเดือนมิถุนายน 2555 มีแรงงานต่างด้าวในประเทศไทยทั้งหมด 975,984 คนที่เข้าเมืองโดยถูกกฎหมายผ่านการพิสูจน์สัญชาติ 905,041 คนและลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายอีก 70,943 คนในเฉพาะพื้นที่จังหวัดระนองมีแรงงานต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยถูกกฎหมาย 26,991 คนและผิดกฎหมาย 175 คนรองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่ 25 กองกำลังเทพสตรีประจำจุดตรวจเกาะสารนีพันเอกอุทิศอนันตนานนท์บอกว่าปัจจุบันขบวนการลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบอยู่ตลอดเวลาที่พบล่าสุดคือการปลอมเป็นพระซึ่งถ้าหากสามารถลักลอบเข้าประเทศไทยได้ค่าหัวของแรงงานต่างด้าวจะเพิ่มสูงขึ้นตามระยะทาง
มาแล้วก็
ฮะวิธีการแปลก
จริงๆเข้าถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยแบบนี้เข้ามามีบัตรเรียบร้อยแบบบัตรจำรีพาสปอร์ตชั่วคราวใช่ไหมแล้วก็ถึงเวลาหนึ่งไม่ออก
ๆอ่ะ
ก็หายอยู่ฝั่งเราประมาณ
แปลก แปลกก็ที่
แปลกๆอะฮะ
เรามาเป็นเด็กเรือบ้าง
อ๋อ
หลอกใช้เด็กเรือแต่ว่า
เอาพระเมื่อก่อนพระก็คือปลอมตัวมาเป็นพระไงเข้ามาแล้วก็หลังจากเราไปดำเนินการอย่างจริงจังในเรื่องพระว่าพระจากพม่าเข้ามาจำวัดเมื่อก่อนพระก็จะจำวัดที่วัดมั่งสำนักสงฆ์มั่งตามบ้านเช่ามั่งช่วงหลังมาว่าพระพม่าเข้าของเราจะต้องจำวัดที่5วัดในระนองเท่านั้น ทำให้การเข้าออกของพระในปัจจุบันเนี่ย คือพระที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว พระปลอมไม่มีแล้วเมื่อก่อนพระปลอมเยอะเข้ามาแล้วก็เก็บจีวรไง
เรามาเป็นพระแล้วก็
แล้วก็ไปขายแรงงาน